สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหนังดี ซีรีส์ต้องดู วันนี้ทางทีมงานขอนำเสนอภาพยนตร์สุดป่วนแสนทะเล้นติดเรท สิบแปด บวกกับภาพยนตร์เรื่อง Ted หมีแอบเฮ้ย เท็ดหมีไม่แอ๊บแสบได้อีก เปิดเรื่องมามีไอ้หนูน้อยที่มีชื่อว่าจอห์นเบนเน็ตครับ เป็นเด็กน้อยที่มันไม่มีเพื่อนคบเลยครับผม เขาได้เดินเข้าไปหาพวกเด็กๆ ที่กำลังรุมแกล้งเด็กน้อยอีกคนอยู่ เฮ้ยพวกขอแกล้งด้วยคนสิ ไสหัวไปซะเบนเน็ตฉันไม่อยากเล่นกับแก
ไปเลยไอ้ขี้โมก
ในเช้าวันคริสต์มาสเด็กทุกคนจะได้รับของขวัญและจอห์นก็ได้ตุ๊กตาหมีเท็ดดี้ครับที่จะเป็นเพื่อนของเขาไปตลอดกาล ในคืนนั้นจอห์นก็ได้อธิษฐานครับขอให้เจ้าหมีของเขาเนี่ยมีชีวิตขึ้นมาจริงๆพอเช้าวันต่อมาเท็ดก็มีชีวิตขึ้นมาจริงๆครับขณะพ่อแม่ของจอห์นเนี่ยยังตกใจเลย
อ่าไอหมีนรก
แล้วเรื่องราวของเท็ดก็ได้ดังระเบิดได้ไปออกรายการนู่นนี่นั่นจนเวลาผ่านไปเรื่องราวของเท็ดก็ได้ถูกทุกคนลืมครับหลายปีต่อมาจากไอหมีน้อยน่ารักเนี่ยก็กลายเป็นหมีติดกัญชาเที่ยวเล่นกับจอห์นไปวันๆซึ่งปัจจุบันนะครับขอบอกไว้ก่อนเลยว่าจอห์นเนี่ยก็ได้ทำงานที่บริษัทเช่ารถครับและในวันนั้นเขากำลังจะไปทำงานครับและจอห์นก็บอกกับเท็ดว่าเฮ้ยเท็ดฉันไม่ไหวแล้วอ่ะนายช่วยขับรถให้ฉันหน่อยได้ไหมอ่ะท่อไม่มีปัญหาเลยจอห์นและไอ้เท็ดเนี่ยก็ได้ออกไปส่งจอห์นครับเรื่องนี้เนี่ยผมบอกก่อนเลยนะครับว่าไม่ต้องหาความสมเหตุสมผลครับดูเอามันก็พอครับผม และเท็ดครับก็ได้มาส่งจอห์นถึงที่ทำงานพอมาถึงที่ทำงานนะครับหัวหน้าของจอห์นก็ได้เปิดประตูออกมาเรียกจอห์นจอห์นนายมาหาฉันที่ห้องหน่อยสิฉันมีเรื่องจะคุยกับนายนะจอห์นก็ได้เดินเข้าไปคุยกับหัวหน้าครับแล้วหัวหน้าจอห์นก็บอกว่านี่จอห์นนี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วนายทำไมมาสายฉันถามสิว่านายทำไมถึงมาสายนะฮะหัดทำตัวดีๆสักบ้างสิ นี่ฉันกำลังจะเลื่อนนายให้เป็นผู้จัดการเลยนะขออีกแค่หนึ่งเดือนนายก็จะได้เป็นเหมือนฉันนายจะได้มีชื่อเสียงมีหน้ามีตาเหมือนฉันจอห์นก็เลยได้ตอบแค่ว่าครับบอสตัดภาพมาที่ที่ทำงานของจอห์นครับจอห์นกำลังปรึกษาเพื่อนว่านี่ฉันจะพาแฟนของฉันไปเดทในวันครบรอบสี่ปีของฉันฉันควรจะทำยังไงดีนายก็ขอแฟนนายแต่งงานเลยสิจอห์นหลังจากนั้นครับจอห์นก็ได้กลับมาหาเท็ดจอห์นก็ได้บอกกับเท็ดว่าฉันว่าฉันจะขอแฟนฉันแต่งงานนะมันเร็วเกินไปนี่ฉันกับนายเป็นเพื่อนกันมาตั้งสามสิบปีนายไม่เคยขอฉันแต่งงานเลยไหนล่ะแหวนฉันไหนแหวนฉันนายเอาแหวนของนายมาสวมใส่นิ้วอุ้มๆของฉันสิ และทันใดนั้นเองครับแฟนจอห์นก็เดินเข้ามาเธอมีชื่อว่ารอรี่ทั้งสามคนเนี่ยอยู่ด้วยกันครับจนตอนดึกจอห์นก็ได้อยู่กับรอรี่สองต่อสองและไอ้จอห์นเนี่ยพี่แกกำลังอยากจะปั๊มปั๊มรอรี่ขึ้นมาอยู่พอดีเลยแต่ฟ้าดันผ่าขึ้นมาไอ้จอห์นเนี่ยมันกลัวฟ้าผ่าครับและไอ้เท็ดเนี่ยมันก็เปิดประตูเข้ามามันก็กลัวเหมือนกันมันก็วิ่งขึ้นมาบนเตียงนอนกับจอห์นและทั้งคู่ก็พากันร้องเพลง Fuck you my thunder Fuck you my thunder เช้าวันต่อมารอรี่ก็ได้ไปทำงานตามปกติครับแล้วก็ได้เมาส์กับเพื่อนๆตามภาษาผู้หญิงรอรี่ก็รู้สึกเซ็งก็เลยพูดให้เพื่อนฟังว่าแฟนของฉันเนี่ยนะอายุสามสิบห้าแล้วยังกลัวเสียงฟ้าร้องอยู่เลยแถมยังเล่นตุ๊กตาหมีทำตัวเป็นเด็กเธอก็ลองให้เขาเรียกสิว่าจะเรียกหมีหรือว่าเรียกเธอหลังจากนั้นเจ้านายของรอรี่ที่มีชื่อว่าเร็กซ์ก็ได้เดินเข้ามาครับและเรียกรอรี่เข้าไปคุยในห้องสองต่อสองครับแต่ผมบอกก่อนเลยนะครับว่าไอ้เร็กซ์เนี่ยมันไม่ได้ชวนรอรี่เข้าไปคุยงานหรอกครับมันชวนรอรี่เข้าไปหม้อครับไอ้เร็กซ์เนี่ยมันหน้าหม้อแล้วมันก็ชวนรอรี่คุยพูดนู่นนี่นั่นสารพัดแล้วก็พยายามพูดโน้มน้าวใจรอรี่บอกรอรี่ว่าเมื่อไหร่คุณจะเลิกไอ้คนเลี้ยงหมีนั่นสักทีอยู่กับผมเนี่ยสบายจะตายรับรองไม่ท้องอ่ะผมให้เตะปากเลยรอรี่เนี่ยก็รู้สึกรำคาญครับและรอรี่ก็ได้ลุกหนีออกไปและในคืนนั้นจอห์นและรอรี่ก็ได้มาฉลองในวันครบรอบของพวกเขาทั้งสองก็ได้พูดคุยกันตามภาษาแฟนทั่วไปและพี่จอห์นเนี่ยมันก็เกิดคิดเรื่องแต่งงานขึ้นมาก็เลยจะขอพูดตรงๆไปเลยแต่รอรี่เนี่ยด้านเปิดประเด็นใส่จอห์นเรื่องเท็ดฉันว่าฉันอยากให้เท็ดย้ายออกไปอยู่ที่อื่นคุณควรจะโตได้แล้วนะจอห์นและไอพี่จอห์นเนี่ยพอแกได้ยินแบบนั้นเนี่ยแกก็รีบตัดบทไม่คุยเรื่องนี้ต่อเพราะจอห์นเนี่ยอยากจะให้เท็ดอยู่ด้วยกันหลังจากเดทกันเสร็จทั้งคู่ก็ได้ไปบ้านของรอรี่ครับแต่จอห์นก็ได้บอกให้รอรี่ขึ้นไปก่อนเขาขอหาโทรศัพท์ที่ทำหล่นไว้ก่อนนะพอรอรี่ขึ้นไปเปิดประตูปั้งเห็นเท็ดครับควงเด็กเอ็นสี่คนรอรี่ก็เหมือนจะไม่ว่าอะไรครับจนเหลือบไปเห็นกองขี้ครับขี้อยู่บนพื้นบ้านขี้จอห์นเห็นแบบนั้นจอห์นก็ทนไม่ได้ครับเลยลากไอ้เท็ดเนี่ยมาปรับความเข้าใจและขอให้เท็ดเนี่ยย้ายออกไปอยู่คนเดียวซะไอ้เท็ดเนี่ยก็ดูเหมือนจะเข้าใจนะครับถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่พวกเขาก็สัญญาครับว่าจะมาดื่มน้ำต้มด้วยกันบ่อยๆและในเช้าวันต่อมาจอห์นก็ได้พาเท็ดไปหาสมัครงานครับที่ร้านขายของชำแห่งหนึ่งเท็ดมันก็ไม่อยากทำงานไงจอห์นก็เลยเอาชามาล่อครับถ้านายได้งานเนี่ยเราจะไปปุ่นปุ้นฉลองกันเท็ดเนี่ยมันก็เดินไปแบบเซ็งๆครับแถมได้สัมภาษณ์งานเลยโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นเนี่ย
ฉันมีดีอะไรอะเหรอ ฉันจิ้มจนเมียนายขึ้นสวรรค์ได้เลยล่ะ
ไม่เคยมีใครพูดแบบนี้กับฉันมาก่อน
เพราะว่าเมียนายมัวแต่เอาก้นยัดปากพวกนั้นไว้อะสิ
นายได้งานแล้ว
หลังจากได้งานทั้งคู่ก็ได้พากันไปดูดน้ำเขียวที่สวนสาธารณะครับและในจังหวะที่กำลังลำอยู่เนี่ยก็มีพ่อลูกนรกแตกเดินเข้ามาหาพวกเขาแล้วก็ถามว่าไอ้มีตัวนี้เนี่ยขายเท่าไหร่แต่จอนเนี่ยก็ไม่ขายให้ครับเลยโดนไอ้เด็กเนี่ยด่ากลับมาตัวพ่อเนี่ยก็เลยให้ที่อยู่กับจอนไว้ครับแล้วพวกเขาก็เดินจากไปวันต่อมาไอ้เท็ดก็ได้ไปทำงานครับแล้วก็ได้ไปตกหลุมรักพนักงานคนหนึ่งและนี่ก็คือวิธีจีบสาวของเท็ดครับ ไปที่ฝั่งของจอห์นกันบ้างครับเท็ดก็ได้โทรมาหาจอห์นและชวนจอห์นเนี่ยมากินน้ำต้มกับเขาแต่จอห์นก็ไปไม่ได้ครับเพราะว่าทำงานอยู่เท็ดเนี่ยก็เลยแนะนำให้จอห์นเนี่ยโกหกหัวหน้าไปซะและไอ้จอห์นก็ได้ไปโกหกหัวหน้าครับว่าผมต้องไปดูแลแฟนพ่อแฟนไปช่วยแยกหมาที่มันกัดกันและมากัดแขนของเธอและพนักงานดับเพลิงเนี่ยก็ต้องเอานิ้วมาแย่ตูดหมามันก็เลยปล่อยครับผมโอ้โหนี่มันอะไรกันวะเนี่ยและหัวหน้าของจอห์นก็ให้จอห์นลางานได้ครับจอห์นและเท็ดได้มานั่งดื่มน้ำต้มด้วยกันและเท็ดก็ได้บอกข่าวดีว่าเขาอ่ะเจอสาวที่ถูกใจแล้วจอห์นมันก็ยินดีด้วยครับเลยเสนอให้เดทคู่ไปเลย และในวันต่อมาทั้ง สี่ คนก็ได้มานั่งทานข้าวด้วยกันแลกเปลี่ยนความสัมพันธ์แต่ก็เป็นไปได้ไม่ดีเท่าไหร่เกิดมีเรื่องกันกลางร้านทำให้เท็ดกับแฟนขอตัวกลับไปก่อนและความซวยเนี่ยยังไม่จบครับเพราะรอรี่รู้ความจริงว่าจอห์นโกหกหัวหน้าเพื่อจะหนีไปหาเท็ดจอห์นก็เลยรู้สึกผิดครับและขอโทษขอโอกาสปรับปรุงตัวและรอรี่ก็ได้พาจอห์นไปเข้าสังคมแบบผู้ใหญ่โดยการไปปาร์ตี้ที่บ้านของเร็กซ์หัวหน้าของเธอและจอห์นกับรอรี่ก็ไม่ได้ชอบไอ้เร็กซ์เลยครับเพราะมันมีนิสัยอวดร่ำอวดรวยและไอ้เร็กซ์เนี่ยก็เลยขอให้จอห์นไปคุยด้วยสองต่อสองไอ้พี่แกเนี่ยก็พาจอห์นไปดูของสะสมครับและของสะสมที่มันภูมิใจที่สุดเนี่ยคืออัณฑะโอ้โหมันน่าภูมิใจตรงไหนวะเนี่ยระหว่างที่ทั้งคู่กำลังคุยกันอยู่นั้นเท็ดก็ได้โทรมาหาจอห์นครับและบอกให้จอห์นรีบมาหาเขาด่วนเลยเพราะแซมโจนอยู่ในปาร์ตี้ที่บ้านของเท็ดก็คือไอ้แซมโจนเนี่ยมันเป็นนักแสดงครับที่เล่นเรื่องแฟตกอร์ดอนที่จอห์นชื่นชอบมาตอนสมัยที่เขายังเป็นเด็กพอจอห์นได้ยินแบบนั้นก็เข้าไปคุยกับเร็กซ์และบอกว่าเขามีธุระด่วนต้องรีบไปนายอย่าไปบอกรอรี่นะว่าฉันหายไปไหนและฉันจะรีบกลับมาไอ้เร็กซ์มันก็รีบรับปากไปครับแต่ที่จริงแล้วมันเนี่ยจ้องจะแดกเมียมึงอยู่ไอ้จอห์นตอนที่ที่จอห์นไปเจอไอดอลของเขาครับภาพในจินตนาการของจอห์นก็ได้เกิดขึ้นมาจอห์นและเท็ดก็ได้ร่วมดื่มกับแซมโจนพอพากันเมาได้ที่ก็ไปท้าแฟตกอร์ดอนครับให้ต่อยกำแพงและไอพี่แกเนี่ยก็ต่อยจริงๆเล่นเอากำแพงทะลุไปห้องข้างและห้องข้างๆเนี่ยก็เดินมาจะเอาเรื่องครับจนจอห์นเนี่ยก็พยายามที่จะไกล่เกลี่ยครับเลยถามชื่อไปก่อนเลยว่าเฮ้ยนายอะ
ชื่ออะไรเออ
ไอ้ข้างห้องก็ตอบไปว่าชื่อหวังหมิงเมื่อแฟตกอร์ดอนได้ยินหมิงก็เริ่มเกิดอาการหลอนครับคิดว่าเป็นหมิงตัวร้ายที่พี่แกแสดงหนังสุดท้ายทั้งสองก็ตีกันอย่างเมามันโดยที่เท็ดก็ได้ตีกับเป็ดของไอ้หมิงครับหลังจากตีกันเสร็จมันก็พากันมาเมาต่อครับจอนที่นั่งพักอยู่ก็เพิ่งรู้ตัวจนลืมเมียไปเลยเขาก็ได้ไปหารอรี่ครับแต่รอรี่ก็รู้สึกผิดหวังในตัวจอนมากจนบอกเลิกกับจอนแล้วเท็ดก็ได้เดินตามหาจอนครับแต่พอเจอจอนเนี่ยจอนก็เลยบอกว่ากูพอแล้วกูต้องเสียเมียกูต้องเสียอนาคตกูศูนย์กูกับมึงจบกันซึ่งเท็ดก็พยายามง้อจอนครับแต่จอนก็ไม่ฟังมาทางด้านพี่เร็กซ์เนี่ยพี่เร็กซ์แกรู้ว่ารอรี่โสดครับก็พยายามที่จะเสียบสอดจะแทรกจะแซะจะตะจะแจะสารพัดไปหมดชวนไปดูคอนเสิร์ตนู่นนี่นั่นรอรี่ก็เริ่มรำคาญครับและไอ้เร็กซ์เนี่ยก็ให้ข้อเสนอรอรี่ไปว่าไปแค่ครั้งเดียวถ้าคุณไม่โอเคผมจะไม่ตอแยคุณอีกเลยอ่ะ
เฮ้ย
รอรี่ก็เลยตอบตกลงไปครับทางด้านเท็ดเนี่ยก็ได้มาง้อจอห์นครับเขาก็บอกว่าเขาเห็นรอรี่ไปกับไอเร็กซ์แต่จอห์นก็ไม่ฟังครับและทั้งคู่ก็ได้ตีกันหลังจากตีกันเสร็จเท็ดก็พยายามที่จะทำให้จอห์นคืนดีกับรอรี่ครับเลยอาสาพาจอห์นไปที่คอนเสิร์ตที่รอรี่ไปกับไอเร็กซ์พอไปถึงคอนเสิร์ตไอเท็ดเนี่ยก็เลยใช้เส้นสายของตัวเองเนี่ยไปบอกนักร้องว่าให้จอห์นขึ้นไปร้องเพลงบนเวทีเพื่อที่จะง้อแฟนของเขาแต่แม่งร้องเพี้ยนจนคนดูทนไม่ไหวครับวิ่งขึ้นมาบนเวทีจะต่อยจอห์นและรอรี่ก็ไม่ได้ไปกับไอเร็กซ์ต่อนะครับในตอนเช้าเท็ดก็ได้ไปหารอรี่ที่บ้านและไปอธิบายเรื่องราวทั้งหมดให้รอรี่ฟังว่าเขาเนี่ยเป็นต้นเหตุที่ทำให้จอห์นเป็นแบบนี้และเขาสัญญาเขาจะหายไปจากชีวิตของทั้งสองรอรี่ก็เลยใจอ่อนครับออกไปหาจอห์นตามที่เท็ดบอก ในตอนที่รอรี่ออกไปแล้วก็มีคนมาหาครับพอเท็ดเปิดประตูออกไปดูเพื่อจะดูว่าใครมากลับกลายเป็นสองพ่อลูกนรกแตกครับที่จะมาลักพาตัวเขาไปเท็ดโดนลักพาตัวมาเป็นของเล่นเท็ดเลยออกอุบายครับว่ามาเล่นซ่อนแอบกันเถอะและตัวเขาเนี่ยจะเป็นฝ่ายซ่อนก่อนแต่ความจริงแล้วเท็ดได้แอบไปโทรศัพท์หาจอห์นครับเพื่อขอความช่วยเหลือและจอห์นก็ได้คืนดีกับรอรี่เรียบร้อยแล้วทันทีที่จอห์นรับโทรศัพท์เท็ดก็บอกว่าเขาโดนสองพ่อลูกลักพาตัวมาก่อนที่เท็ดจะตัดสายเพราะว่าถูกจับได้แล้วจอห์นก็ได้ขับรถไปทำเวลาพอดีกับจังหวะที่คนร้ายขับรถออกไปทั้งคู่ก็ได้ขับรถไล่ล่ากันสักพักจนเท็ดเอาถุงครอบหัวคนร้ายทำให้รถเสียหลักพุ่งชนแล้วเท็ดก็ได้วิ่งหนีลงจากรถไปที่สนามกีฬาเท็ดทำการปีนเสาไฟเพื่อหนีครับและฝ่ายจอห์นที่ตามมาทีหลังเนี่ยก็ได้ไปเห็นคนร้ายที่กำลังดึงตัวเท็ดที่กำลังเกาะอยู่บนเสาไฟจนตัวของเท็ดเนี่ยขาดเป็นสองท่อนก่อนที่เท็ดจะกลายเป็นตุ๊กตาหมีธรรมดาและตัวคนร้ายเนี่ยก็ได้วิ่งหนีไปทันทีครับพวกจอห์นเนี่ยก็เลยรีบเอาร่างของเท็ดเนี่ยมาเย็บติดกันใหม่แต่มันก็สายไปแล้วครับเท็ดได้ไปจากเขาแล้วจอห์นเสียใจมากเพราะเท็ดเป็นเพื่อนรักคนเดียวของเขารอรี่ที่เห็นแบบนั้นก็ได้อธิษฐานขอให้เท็ดกลับมามีชีวิตอีกครั้งและในวันต่อมาเท็ดก็ได้กลับมามีชีวิตอีกครั้งครับตอนจบจอห์นและรอรี่ก็ได้เข้าพิธีสมรสแต่งงานกันและมีเท็ดเนี่ยเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวด้วยนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องเท็ดหมีแอ๊บแสบได้อีกนะ <laughs> ถ้าทุกท่านชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องหนังดีซีรีส์ต้องดูของเราด้วยนะครับถ้าทุกท่านไม่อยากพลาดข่าวสารอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับและพวกเรามีหนังใหม่มาเราจะมาอัปเดตกันอีกในช่องหนังดีซีรีส์ต้องดูวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
Love, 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 so in love.